จะไปไหนลูก
ไปหาแม่ตุ๊ตุ๊
หามาที่ไหนแล้วดูหน้าที่เป็นอะไรเนี่ย ฮะเป็นอะไร
ไม่ต้อง
<laughs> ฮะ หน้าไปเขียนอะไรมา วาดอะไร
นะ
ใส่วาดรูปมันใส่ทาอะไรลูก
พายิบ
ทาลิปโอ้ ตัวแค่นี้ทาลิปแล้วปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งหรือว่าอนุบาล
ตัวสาม
อนุบาลสามยังไม่ถึงเลยเพิ่งสองขวบเองลูกเตรียมอนุบาล ค่ะ ไปโรงเรียนไปทำอะไรเนี่ยแต่ละวัน
ตีผม
อะไรนะ
แต่กับ แต่กับ
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปอะไรนะ
แต่กับ
โอ้ยไปตีเขาได้ยังไงแล้ว ตีเขาไม่ได้
ตีโปอ้วง
ตีเขาอ้วนเหรอลูกเขา ตีเขาอ้วนอะไร
ตะตา
<laughs> เหรอคะ
ตะตา
ว่าทำอย่างนั้นไม่สวยเลย
ตาตะ ตา
ทำอย่างนั้นไม่สวยเลย
ตะ ตาตะตา
ชื่อเด็กหญิงอะไรเนี่ย
ตาตาตา
เด็กหญิงนี่อะไร
ตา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 
เด็กหญิงอะไรเหรอ
ตุ๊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 
เด็กหญิงอะไรบอกพ่อก่อน เด็กหญิงอะไร
ฮะนกตก
กระจกเป็นไง หืมว้า เด็กหญิงอะไร บอกหน่อยสิ นี่อะไร เด็กหญิงนี่อะไร เฮ้ย เฮ้ย อืม จ้าเออืม จ้าเอ้า อะไรเนี่ย อะไรว้า ใครจะไปไหน
ไปดูสิงโตพระ
ไปดูสิงโต
ไปดูสิงโตพระ
สิงโตพระที่ไหนหรอ
ดูตรงนู้น เชิญเลย
หืม
สาม
ไม่ไปหรอกดูแต่งหน้ากันสวยไหมเนี่ยว้า
ตะเด็กทะเล ตะเด็กเพลง ตะเด็กเพลง
เฮ้
ตะเด็กเพลง
เหรอ
ตะเด็กเพลง
เหรอ
เปิดไม่ได้นะเอาของเปิดไม่ได้ ไปเที่ยว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย บอกอย่าลืมนะ
อะดูนะ
กดติดตาม
กดติดตา
กด subscribe
ม ตักตะไคร้
ให้น้ำใสหน่อยนะคะ ไหนดูสิ เอ้า เขินแล้ว
น้ำน้ำมันจะไปแอบกันนะ
จะจะไปแอบที่ไหนล่ะ
แอบตรงนู้นแอบ ตรงแอบห้าหก
บ๊ายบายไปแล้วนะคะ
ไปดูนะคะ